โอกาสนี้ผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พลเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตลอดจนเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นกำลังใจและกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงสืบไป ผมขออวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมรวมพลังรักเกาะพระครั้งที่ 3 ณ บัดนี้